ผู้ยยใหญ่ไปยยด,ด,ดีพี่น้องสไปดีสมองสมบอลเด้อครับนี่ตอนเห่าขระสุนซ่องบอกไก่นะพี่น้องนักเรียนเข้ามาแล้วพี่น้องนักเรียนเข้ามาแล้วไปดีเร็วทุกคนโอ้ยินดียินดีพี่น้องขอบใจอ้ายหลายๆเนาะขอบใจอ้ายทั้งเมกาหลายเด้อที่เลี้ยงน,น้องๆ้ว่าด้วย ขอบใจไา้ผู้ใหญ่ใจดีเด้อขอบใจเลยไร้ผู้ใหญ่ใจดีหน่อยวันทั้งสองคนใหญ่กบขอบใจอ้ายเนาะเพนเด็กๆเนาะพี่น้องใจอ้ายไร้อ้ายอยู่ทาง U.S.A พี่น้องเมืองเท็กซัสเนาะ ก็ได้อุปทานเนาะอยากให้เล็กน้อยมีอยู่เีกินหน่อยอิมอ่มเนาะจริงๆเหมือนก็กินขอกินหนักก็กว่วเหมืนก็จริงเนาะแต่เหมือนอยากซอยเลือดเล็กน้อยน้ำเนาะขอให้บุญคำนำสู่อายได้ไล่ขอให้อายสุขภาพแข็งแรงตลอดไปเด,ด,ด,ด้ออายเด้อสิ่งใดอันประเสริฐคอยลำเลิศคอยเข้าสูส่ชีวิตอไายขอบใจป้าลุงทีได้แจกของมื้อนี้เนาะ นยนยนดยเป็นเรเนเอกเก่งพี่น้องอย่าบอก้องไอ้ก่องบอกตองอ้ก้อนบอต้องไอ้ก้องหลอกในขยักแทะทั้นเบื้องหันลังด้วยอยสขาดฮ้ยคือมีสงสีมีสองสีโขาดพี่น้องเอ้ยนักเรียขาดด้พน้องสดขาดดพี่น้องคนนเจ้าเสือยังนะเสือโสกไซสือโศกไซพี่น้อง ไส้พี่น้องสื่อกะมวนนี้น้องื่อรกลักแด้อม่นกโอ้น้่งเนี้ยรอสิมาแจกคลองสอยได้น่เนาะเ่าเลยมีคนเตือนกล้องรู้สึกกระกกระแดมา ก็สบายดีท่านผู้ชมเนาะสบายดีสมองสมบอติเนอะเดี๋ยวเดี๋ยวันี้ก็เขานั่งมาอยู่เนาะพี่น้องไก่ก็ได้มาอยู่ท้องไก่เนาะก็คือเลี้ยงเล็กๆเนาะเขานั่ง่นไปหาพื้นพี่น้องไปผ่านเบิดแล้วผ่านดังเบิดแล้วไปหาพื้นหาลัวกับลังหมกเลยไปถามไปเบิ่งเนาะคลิปสองชาวนั่งกนและพี่น้องไปหาพื้นวันนี้น้องโชคไส้ที่นำผ้าตะเคียนกิน แต่น้องสองุลไส้เนี่ยก็สิบคนกินดาวพี่นออ้องคุณก็ซื้อน้องสกุลไส้น้นำสกุลยังน้ำสกุลจันทวีศักดิ์ขุนจันทวีศักดิ์ก่อซื้อกันเท่หล่อน้ำสกุล,ล,ล,ลยังแบบรู้ลาเลยอนาคตก็ลอยอนาคตนี่อนาคตจะเป็นยังไง,ต,งตำรวจตำรวจเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมอยากเป็นยังนะ อยากเป็นตำรวจคุณนี่เด้อยากเป็นหมอหุ่นน้ำอนาคตแต่ว่าแต่ยังน้อยอภิบาลเขาอยากเป็นแพทย์อยากเป็นโน่นอยากเป็นนี่แต่โตมาได้เป็นแค่นี่โน่นไม่ได้เป็นนี่ก็ไม่ได้เป็นได้เป็นแค่นี่มาอีกแล้วนึงเป็นเท้าแม่เท้าคนแมนเท้าคนแล้วใช่แเ็นชดเสื้อไหนก็ยังไดเดี๋ยวจะสุ่มถามไปนีโน่เอ่ะทำนั่งอีกอัน อันนั้นคนอยเป็นยังฮะอยากเป็นแพทย์อยู่นีนดีดีสิได้แรกแรประชาชนต่างใจเฮียนลูกส่วนมอนั่นมอธกไช่ครับทำกไช่ที่ได้ดูแลประชาชนเนาะป้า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 คนนีแล้วก็้าาสิ่งเิดโหได้เอามาจับหลุดด้ครับเนาะโอย เดี๋ยบขอบขอบใจน้องเจนอีกครั้งหนึ่งเนาะขอบใจน้องเจนทางอุดรเนาะที่เป็นดูรักอะมันคืแจ้งถาวรปะอ่าไหนไก่นะเห็นทุกอลูนูคุ้มคุณบวงได้ลูกบวงใส่ท่านเลยใส่บวงสวัสดีจ้ายังคะปเตียงสวัสดีปัสกุูสุคนเด้อสุมองสุบนท่านเกท่างขายขางขาย มัอนี่เป็นเศษเป็นเศษมาม่ามันนี่เครื่องปรุงนี่ข้าเจ้าเด็ปรุงนี่บอข้าเจ้าบ่ได็กปรุงเมย์ปรุงทะเลเพื่อปรุงบ่เป็นเด็กๆนะบอเออเพเ่นบอกให้ป <Kell> ร <analyze anthropology> ุงหายเมย์ก็เลยปรุงห้เขาเด็ก อ๋อสคนย่า่กันทุกคนใสกันทุกคนแทนอ่ามีปลาลูกชิ้นดีเนบะปุ้งปลาลูกด้วกินยังสีอะไรบุกชิ้นตัวนี้ย้าไปใส่ให้ไหมแลสีดีกันฮะน้ำเดินด้อันไหไหมแซ่ะซปะ นกกระถินอร่อยไหมลูกอร่อยเป็นภาษาลาววันได้ไหมแซ่บแซ่บหลายบ่แซ่บหลายแซ่บหลายใครเพิ่มบอกไอเดอร์อือใคงเพิ่มเยี๋ยมเสริมองค์ให้พนักงานเสิริมเออเบิ้ลได้มันเหลือเออขบบ่ขบแล้วเนาะนี่ บ่ต้องใส่บ่ต้องใส่พริกไทยจ้าขับรถมาแล้วใส่พริกไทยเลยทียเดียวบึ่นเลยเห็นบ่เห็นพริกไทยปะแซ่บบ่แซ่บบ่แซ่บคือเสียงเบาฉลุกแซ่บแซ่บดังๆแซ่บปะคาปากโอเคโอเคบ่บนนะนะบ่อยากแล้วกำลังจกินฉลุ ยังผู้ใดแนวประธานได้ยกมือขึ้นดูโอเคจากน้อยตามมาจากน้อยตามมาจากน้อยตามมาสี่ไม่เมือได้ว่น่ะเอ้า

Thuổi bị tất cả những bun bay bội em tất cả những ăn căn Chín, em tất cả những bun căn bội em tất cả những bun căn bội em tất cả những bun căn yên em yên chạy những bun im bội em Bụi เออเห็ดเห็ดเผืออยู่เออปรุงาเลยกินแบบปรุงเลยอาจารยติมเวชบุญนายต้มม่เขาบองาจะเอางาหมดต้มกิน ตกแมรี S <S <preach science> ่สีใจไปปโอ๊ยกล่องขึ้นมาคืองามแต่ว่าไทยหนักก็รีบปล่อยอูนะงานบองานไอ้เบิ้งน้ำนี่นะขึ้นงานเถอะโอ้ยปลูบปล่อยอยู่เนาะสะเดเท็ดปวกเดือนหาเดือนหกน้ยตะเก็บไทยปลูบปล่อยอยู่อันเพื่อนปากมาว่าเพื่อนผู้เลี้ยงซึ่งเจ้านี่เพื่อนว่า ห้เป็นลูกทีดีขค้องพ่อแม่เด้อลูกเดอ้อแล้วก็<า>เป็นลูกเป็นอาเคียนทีดีขค้องข่ะองครูผ่อนว่าเด้อแล้วกาตั้งใจเรียนเรียนให้เก่งเดอ้ออา,าได้ไปสอบไปสอบในเรียนเก่งผ่อนว่าเด้อเออหลบ้านนี้เลยทุกเจ้าก็ต้องขอบุญขอบคุณผ่อนเด้อขอบุญขอบคุณคุ้ยายใจดี่าจ้ะ<ว><น> ดีด uhm, ีดสาดมดมตัวนกมอะกกาลยตัวท้ตงองกันลูกได้ทุกคนได้ทุกคนจ้าได้ทุกคนได้ทุกคนลูกไมต้องแย่งกันถวยได้ไล่เหมือนของเอื้อยเด้อไม่ต้องแย่งค่ะแต่ถวยได้ไล่เหมือนขออเอื้อยว่าสิกินแลวบอยากซื้อๆไปกินดอก ช่างเบาไก่เพิ่งกำลังต้มให้อีกอบอกพอเพ็่นวะรอบสองจ้าทุกคนรอบสองได้ครบกันหมดทุกคนเลยค่ะ double true double true three มีคน t h r อ e วะเนี่ย,ย,ยเออเอเบอรกินน้ำดอกเอเวอรหยอกซสือส

แม่ซื้อได้หรอแม่ซื้อได้ไหมฮะแม่ลอยลูกพอน้อมแม่ลอยมาเบิ่งออเดอร์ลูกพอน้อมแม่ลอยคนสุดท้ายนี่ปูหลอกกระโม่เลยสุดท้ายไปแถวเลยนี่ขอบใจผู้ใหญ่ใจดีในลายเ้ย ใจ่ะไรผู้ใหญ่อยู่ดีมีแห้งอดูมันยืดนู่ตกใสเก่งๆตกใจเนี่ยพร้อมเราจะเป็นคนหน้าขอให้มันยืนสุขภาพแข็งแรงต่อไปเด้อรวยรวยยังเป็นอีกวะวปพ่อนู่วปพ่อถนูไปพอให้มันืดมันยตลอดชาติตลอดปีนอดูตลอดปีเสมาให้มันยืนตลอดชาติตลอดปีเด้อพี่น้องเด้อเนาะ อากาศขอบใจอ่อาหญ่ใจดีเนาะทางอเมริกาเนาะก็ให้ทานเนาะสุขภาพแข็งแรงรทำรวยเงินทองฝั่งนี้ที่สุขไปไส้ขไขสมาไสกับเลาตลอดปลอดภัยลองเนือ้อลองไตเนาะผ้ะคุ้มครองสิ่สงศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองเนื้อไงเด้ออากาศขอบใจท่านผู้ชมทุกมองทุกบอลเนาะขี่ค้อแห่งกาลังใจไก่เนาะฝังนี้นนจะสุขภาพเข็มแรงแข็งแรงรทำรวยเงินทองกันเด้อทุกท่านเด้อคิดสิ่งได้คอยได้สิ่งนั้นเนาะประสบความสำเร็จในทางกการงานแม่ ขอกองหนกันมะเยเอแม่ครูวไปใส่คืวยเขากังงอแยใจไอ้เนาะจุดกั๊บกันอะนะเก็บของอพ่อแสบายดีคอห้อยู่ดีมีแห้งเด้อู้้ใหญ่ใจดีสิมาเรี้ยงลูกลูกลานลานอ้อิ่มท่องเลยมีสติปัญญาแล้วคอห้น่องใหนลูกหายลานนี่เป็น นาเคียนทีดีของครูละเป็นลูกทีดีของแม่ต่อไปในอนาคตเด้อลูกเด้อแล้วก็ห้ปูอยูปูสนับสนุนจงมีดีมีแห้งละมีสุขภาพแข็งแห้งหมันยืนหมันยืนอ่ะบ่มีความเสียวใจหลายใจหลายโอเคเดือกแถวไดเลือกแถวไดตบมือตบมือเลยอ่าเลยเออทำไม